วันนี้ภารกิจ จะเอามิเตอร์ลิสไปให้ช่างโมดดูหน่อย ช่างโมดบ้านสวนเดี๋ยวเจอกันน้องพี่ เห็นพี่โหดอย่างเงี้ย พี่ก็อ่อนโยนจากจุดซ่อนเร้นนะจ๊ะ นี่แหละชีวิตกูเชี่ยกว่าจะได้ออกรถกว่าจะสตาร์ทติด นะ ไม่พูดเลยมากนะลูกผู้ชายพูดแล้วไม่คืนคำนี้นี่ร้านน้องผมเอง
แล้วพี่กินข้าวไปยัง
ช่างโมดบ้านสวนดูหน้าตาน้องผมเอง
นี่สวัสดีครับ
ไม่เฟี้ยวนะแต่ลองเลี้ยวมาซ่อมดู
ได้อยู่
ตัวจริงไม่ต้องพูดเยอะเบื่อเหงามาหาน้องดีกว่า
จัดไป
ที่บ้านแม่งเครียดเลยกันพอ เรื่องแต่ละเรื่องแก้ทีละเปราะสอนคนอื่นได้ก็ต้องแก้ตัวเองได้
ใช่
แบงค์ชาวไร่กับโมดบ้านสวนเดี๋ยวรอผลิตภัณฑ์ใหม่น้ำอ้อย กับน้ำท่อม น้ำท่อมกับน้ำบ๊วยน้ำท่อมกับน้ำผึ้งเดี๋ยวรอติดตามเร็วๆนี้เลยครับ
VS VS กางเกงพี่นี่ก็เฟี้ยวแล้ว โอ้
น้องชายชงให้นี่ไม่ต้องผสมยาแก้ไอ กินแล้วสู้แดดกินแล้ว
ใช่ อร่อยครับ
อร่อยด้วยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยอย่ากินยาแก้ไอเยอะเชื่อพี่ดิ
ใช่ ใช่ตายพังหมด เขาบดไอ้เนี่ยบดแป้งแล้ว
วันนี้มาร้านเดิมยกซด กับช่างโมดรอบที่แล้วเรามาไม่ทันก๋วยเตี๋ยว รอบนี้มาชิมก๋วยเตี๋ยวกัน อยู่ในวังเลยเรากินอยู่ในวังไม่ใช่วังพระราชวังนะวังกุ้งไอ้สัส ร้านยกซดร้านยกซดกับบรรยากาศซดเลยไหมล่ะ ร้านยกซดก็ต้องยกซด เฮ้ย เฮ้ยน้ำตกได้ว่ะเฟี้ยวอยู่อร่อยไม่อร่อยต่อครับด้วยเส้นหมี่แห้งหมูตุ๋น ที่ประจำ เวลาเครียดๆนั่งมองฟ้า ครอบครัวก็คือครอบครัวสถาบันครอบครัวยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ แต่กูไม่ชอบคำโกหกตอแหลอ่ะ กูได้มาทั้งชีวิตแล้ว เกลียดการโกหก เราเคยโยนปัญหาทุกอย่าง โทษทุกอย่าง แต่เราเคยโทษตัวเองกันไหม ตัวเราเองนะ เราไปโทษเรากลับไปใช้ยาเสพติดอีกครั้งหนึ่ง ตอนนู้นนะไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ให้ตัวยันขี้เลย มันเป็นแค่ข้ออ้างเว้ย ยาเสพติดไม่ได้ช่วยชีวิตคุณดีขึ้น ทุกอย่างอยู่ที่ไหนรู้ไหม ทุบหน้าอกตัวเองไว้อยู่ที่ใจมึง สู้เว้ย แด่ทุกคนเลย ยาเสพติดไม่ใช่ทางออกเชื่อกูดิ กูบรรลัยมาแล้ว